สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Walk Randy ประจำปี 2567 แบบออนไลน์นะคะ ดิฉันใหม่
ดิฉันนิ้งค่ะ กลุ่มของเราคือกลุ่ม I Infection Prevention and Control นะคะ
ค่ะ ตามจุดเน้นสปช 2567 Infection Prevention and Control ของเราเน้นเรื่องอะไรคะนิ้ง
ของเรานะคะจะเน้นในเรื่องของ MDRO ค่ะ
แล้วเชื้อ MDRO มันมีหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเชื้อ MDRO กันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเชิญชมดูในคลิปกันก่อนได้เลยค่ะ
6 ยุทธศาสตร์ปราบเชื้อดื้อยา ย้อนไป 90 ปีก่อน มนุษย์ตายด้วยโรคติดเชื้อแบคทีเรีย เพราะไม่มียารักษา ต่อมามีการค้นพบยาเพนิซิลลินทำให้มนุษย์รอดตายจากโรคติดเชื้อ จากนั้นมนุษย์สามารถผลิตยาปฏิชีวนะใหม่ๆได้มากขึ้น จนชะล่าใจว่าโรคติดเชื้อจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปทำให้มีการใช้ยาอย่างแพร่หลาย แต่กลับกลายเป็นว่าเชื้อสามารถพัฒนาตนเองให้ดื้อต่อยาชนิดใหม่ได้ไปเรื่อยๆ และเร็วกว่าที่เราคิดค้นยาใหม่ได้เสียอีก ปัจจุบันมีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยาทั่วโลก ราวปีละ 700,000 คน หรือนาทีละ1คน สำหรับประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อดื้อยาปีละกว่า 30,000 คน คิดเป็นความสูญเสียมากกว่า 42,000 ล้านบาท ซึ่งหากเรายังนิ่งเฉย ในอีก 30 ปีข้างหน้า ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มเป็น 10 ล้านคน หรือทุกๆ 1 นาทีจะมีคนเสียชีวิต 19 คน เกือบครึ่งอยู่ในทวีปเอเชีย สร้างความเสียหายถึง 3,500 ล้านล้านบาท เชื้อดื้อยาเกิดขึ้นได้ทุกที่ที่มีการใช้ยาต้านจุลชีพเกินจำเป็น และสามารถแพร่กระจายได้ทั้งในโรงพยาบาล คลินิก ร้านยา ชุมชน ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ประมง การเพาะปลูก รวมถึงสัตว์เลี้ยง และกระจายสู่สิ่งแวดล้อม ด้วยการคมนาคมที่สะดวกทำให้เชื้อดื้อยาแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จึงกลายเป็นวิกฤตร่วมของทุกประเทศทั่วโลก วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือ 1. ลดการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่เหมาะสมในคน สัตว์ และพืช 2. ป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาในคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมาประเทศไทยได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเชื้อดื้อยาด้วยมาตรการหลายอย่างจากหลายหน่วยงาน แต่กลับพบว่าแนวโน้มเชื้อดื้อยายังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สาเหตุหลักเกิดจากการทำงานแบบแยกส่วน และไม่มียุทธศาสตร์ร่วมกัน ในปีพุทธศักราช 2558 กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อยกร่างแผนยุทธศาสตร์เชื้อดื้อยาขึ้น ต่อมาได้นำเข้าสู่ความเห็นเชิงนโยบายสาธารณะของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ในที่สุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้แผนยุทธศาสตร์การจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพประเทศไทยเป็นยุทธศาสตร์แห่งชาติ และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานเพื่อแก้ปัญหาเชื้อดื้อยาแบบบูรณาการภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว แผนยุทธศาสตร์ที่จัดทำขึ้นประกอบด้วยยุทธศาสตร์ 6 ด้าน ได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 เฝ้าระวังการดื้อยาต้านจุลชีพ ภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว เพื่อตรวจจับเชื้อดื้อยาและป้องกันการระบาดทั้งในคน สัตว์ สิ่งแวดล้อม แจ้งเตือนการระบาดได้อย่างทันท่วงที ยุทธศาสตร์ที่ 2 ควบคุมการกระจายยาต้านจุลชีพ ใช้มาตรการทางกฎหมายและทางสังคม เพื่อควบคุมการจำหน่ายยาของคนและสัตว์อย่างเหมาะสม ยุทธศาสตร์ที่ 3 ป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในสถานพยาบาล และควบคุมการใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสม เน้นการทำงานแบบบูรณาการของบุคลากรทางการแพทย์ และควบคุมการใช้ยาทั้งในสถานพยาบาลและร้านยา ยุทธศาสตร์ที่ 4 ป้องกันและควบคุมเชื้อดื้อยา และควบคุมกำกับดูแลการใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสมในภาคการเกษตรและสัตว์เลี้ยง ยุทธศาสตร์ที่ 5 ส่งเสริมความรู้ด้านเชื้อดื้อยา และความตระหนักด้านการใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสมแก่ประชาชน สื่อสารไปยังประชาชนกลุ่มต่างๆ ให้รู้เท่าทันอันตรายจากเชื้อดื้อยา ไม่ซื้อยาปฏิชีวนะมารับประทานเอง ยุทธศาสตร์ที่ 6 บริหารและพัฒนากลไกระดับนโยบาย เพื่อขับเคลื่อนงานแก้ปัญหาด้านการดื้อยาต้านจุลชีพอย่างยั่งยืน หากดำเนินการได้ทั้ง 6 ยุทธศาสตร์ จะทำให้การป่วยจากการติดเชื้อดื้อยาลดลง50%การใช้ยาต้านจุลชีพในคนลดลง20%ในสัตว์ลดลง30%ประชาชนมีความรู้เพิ่มขึ้น20%ประเทศไทยมีระบบการจัดการปัญหาเชื้อดื้อยาตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันเชื้อดื้อยาเป็นมหันตภัยที่ร้ายแรงของมนุษยชาติ เพราะเชื้อดื้อยาไม่เลือกเผ่าพันธุ์และการระบาดไม่มีพรมแดน มาร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทั้ง 6 และผนึกกำลังร่วมกับประชาคมโลก เพื่อก้าวผ่านพ้นวิกฤตเชื้อดื้อยาที่ร้ายแรงนี้ไปด้วยกัน
เชื้อนี้ดูน่ากลัวจังเลยนะคะ แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการดูแลคนไข้ของเรายังไงดีคะนิ้ง
ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเรารู้จักหลักการป้องกันแล้วนะคะ เราก็จะสามารถดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาได้อย่างปลอดภัยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจหลักการป้องกันการควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลกันก่อนนะคะ ซึ่งจะมีการแยกประเภทดังนี้ค่ะ 1. Contact Precaution 2. Droplet Precaution 3. Airborne Precaution 4. โรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำค่ะ ซึ่งของ MDRO ของเราเนี่ยจะอยู่ในการป้องกันแบบ Contact Precaution นะคะ
อ๋อ แล้วถ้าเราพบผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยา เราจะมีวิธีการดูแลคนไข้ของเรายังไงดีคะ
ก็คือดูแลตามมาตรการ Contact Precaution ได้เลยค่ะ 1. มีการแยกประเภทผู้ป่วย 2. การล้างมือ 3. การใช้อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อและแพร่กระจายเชื้อ 4. การทำลายเชื้อในอุปกรณ์การแพทย์และสิ่งแวดล้อม 5. การแยกขยะค่ะ แล้วแบบนี้พี่ใหม่ทราบไหมคะว่าถ้าเราเจอผู้ป่วยติดเชื้อกลางวอร์ดเนี่ยเราจะแยกผู้ป่วยยังไงดีคะ
ถ้าเป็นการแยกผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยาอยู่กลางวอร์ดพี่ก็พอจะทราบบ้างค่ะ ก็คือถ้าเกิดพบผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาพี่ก็จะให้คนไข้เข้าไปอยู่ในห้องแยกนะคะที่มีห้องน้ำในตัวนะคะหรือถ้าเกิดห้องแยกเราเต็มเราก็ควรจะแยกผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยาแบบเดียวกันให้อยู่ใกล้กันนะคะหรือห้ามจัดผู้ป่วยให้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยอื่นที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อดื้อยานะคะ ส่วนบุคลากรทุกคนที่เข้าไปให้บริการผู้ป่วยนะคะจะต้องทำความสะอาดโดยเน้นเรื่องการล้างมือนะคะแล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันเช่นสวมเสื้อกาวสวมถุงมือตามลำดับนะคะแล้วก็ถ้าเราดูแลคนไข้ที่ติดเชื้อดื้อยาเสร็จแล้วเราก็ควรถอดถุงมือถอดเสื้อกาวแล้วก็ล้างมือตามลำดับค่ะ แล้วถ้าสมมติมีญาติมาเยี่ยมคนไข้ก็ควรปฏิบัติอย่างเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่นะคะได้แต่งตัวเข้าไปหาคนไข้นะคะส่วนเรื่องอุปกรณ์การแพทย์นะคะที่ใช้สำหรับผู้ป่วยเราก็ควรแยกของใครของมันไปเลยนะคะไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นยกเว้นอุปกรณ์การแพทย์ที่จะต้องใช้กับคนอื่นเราก็ควรทำความสะอาดก่อนนำไปใช้นะคะโดยใช้ 70% แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วก็ห้ามนำแฟ้มคนไข้ เข้าไปในบริเวณของผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยานะคะแล้วก็ควรติดป้ายหรือทำสัญลักษณ์ว่าผู้ป่วยคนนี้นะคะติดเชื้อดื้อยาอยู่ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะพี่ใหม่ งั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงขั้นตอนถัดไปกันนะคะ คือการล้างมือนั่นเอง โดยการล้างมือนะคะจะใช้หลัก Aseptic Technique ด้วยกันนะคะ โดย Aseptic Technique เนี่ยจะช่วยลดจำนวนเชื้อโรคแล้วก็ทำให้ปลอดเชื้อโรคค่ะ โดยการล้างมือเนี่ยจะมีอยู่ขั้นตอน 4 รูปแบบด้วยกันนะคะ คือ 1. ล้างมือแบบทั่วไปหรือก็คือล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ 2. แบบแอลกอฮอล์เจล ซึ่งแอลกอฮอล์เจลเนี่ยเราจะเหมาะกับในเวลาที่เร่งรีบนะคะ 3. แบบ Hygienic Hand Washing หรือก็คือล้างมือด้วยสบู่เหลวผสมน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็คือจะใช้ก่อนแล้วก็หลังสัมผัสผู้ป่วยค่ะ 4. แบบ Surgical Hand Washing นะคะ ก็คือจะใช้ก่อนทำหัตถการหรือว่าก่อนทำผ่าตัดนั่นเองค่ะ ซึ่งการล้างมือแบบ 7 ขั้นตอนนะ มีขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
รู้หรือไม่ว่าการล้างมือช่วยให้คุณมีสุขอนามัยที่ดีได้ เพราะว่าเราใช้มือสัมผัสหยิบจับสิ่งของ จึงไม่แปลกที่จะมีสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆติดอยู่ที่มือของเราตลอดเวลา และยังมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายเวลาเราหยิบจับอาหารหรือสัมผัสกับร่างกาย น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เราป้องกันได้ด้วยวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอน การล้างมือต้องล้างด้วยสบู่และน้ำนานอย่างน้อย 20 วินาที โดยขั้นตอนที่ 1 ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 2 ถูหลังมือและซอกนิ้วทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 3 ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้วทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 4 ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือสลับกันทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 5 ถูบริเวณหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ โดยการกำแล้วหมุนแบบนี้ ขั้นตอนที่ 6 ใช้ปลายนิ้วมือถูลงบนฝ่ามือ จะกระจี้ดีใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบๆข้อมือ จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด เท่านี้มือของเราก็จะเป็นมือที่สะอาดปลอดภัยห่างไกลโรคแล้วล่ะครับ ร่วมกันปฏิบัติตามข้อแนะนำนี้ทั้งในสถานการณ์ปกติและในภาวะวิกฤต อย่าลืมนะครับ ควรทำเป็นประจำและทำอย่างต่อเนื่อง เพราะสุขอนามัยที่ดีเริ่มได้ที่มือของเราเอง Clean Together รวมพลังคนไทยป้องกันโรค
หลังจากชมคลิปการล้างมือไปแล้ว พี่ใหม่พอจะทราบไหมคะว่าเราจะต้องล้างมือตอนไหนบ้าง
อ๋อการล้างมือก็คือล้างมือแบบ5โมเมนต์ค่ะ 1ก่อนสัมผัสผู้ป่วย 2ก่อนทำหัตถการกับผู้ป่วย 3หลังสัมผัสสิ่งคัดหลั่งของผู้ป่วย 4หลังสัมผัสผู้ป่วย 5หลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วยค่ะ จริงๆแล้วเรื่องการล้างมือก็ช่วยลดเรื่องเชื้อโรคไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็เรื่องอุปกรณ์การป้องกันเนี่ย เออนิ้งพอจะทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ โดยอุปกรณ์การป้องกันนะคะ นอกจากการล้างมือแล้วเนี่ย เราก็คือควรมีสวมแมสหรือก็คือหน้ากากอนามัย 2 คือกาวหรือเสื้อคลุมนะคะ 3 ถุงมือ 4 แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างการใส่อุปกรณ์ในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาหรือแบบ Contact Precaution นะคะ
ต่อไปจะมาพูดถึงวิธีการทำลายเชื้อในอุปกรณ์การแพทย์และสิ่งแวดล้อมหลังจากสัมผัสผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยากันนะคะ โดยอุปกรณ์การแพทย์นะคะ เราก็จะใช้ 70% แอลกอฮอล์หรือคาวีไว้นะคะ เช็ดทำความสะอาดหลังใช้งานนะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วย เช่นเตียง ตู้ หรือเสาน้ำเกลือนะคะ เราก็จะใช้เป็น 70% แอลกอฮอล์หรือโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ เช็ดทำความสะอาดอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งค่ะ ส่วนผ้าทุกชนิดที่ใช้กับผู้ป่วยนะคะ ก็ให้ส่งซักแบบผ้าติดเชื้อนะคะ ก็คือใส่ถุงแดงผูกมัดแล้วก็ส่งซักได้เลยนะคะ ส่วนขยะทุกชนิดที่ใช้กับผู้ป่วยเราก็กำจัดแบบขยะติดเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือเรื่องการแยกขยะ เพราะในส่วนนี้นะคะจะเป็นการช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การแบ่งขยะจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภท 5 สีดังนี้ค่ะ ถุงขยะสีดำเป็นขยะประเภททั่วไป สีแดงเป็นขยะติดเชื้อ สีเขียวเป็นขยะรีไซเคิล สีเทาเป็นขยะอันตราย และสีม่วงเป็นขยะของเคมีบำบัดค่ะ
โดยขยะทั่วไปนะคะก็จะมีเศษกระดาษ เศษใบไม้แห้ง พลาสติกที่กลับมาใช้ใหม่ไม่ได้นะคะ เศษเนื้อ เศษผัก เศษผลไม้ แล้วก็เศษอาหารเป็นต้นค่ะ ส่วนขยะติดเชื้อนะคะ ก็มีวัสดุของมีคม หรือก็คือกระป๋องแดงค่ะ หน้ากากอนามัย ถุงมือ สำลีก๊อซ ขยะที่ออกจากห้องแยกโรค สายน้ำเกลือ กระบอกฉีดยาเป็นต้นค่ะ ขยะรีไซเคิลนะคะ ก็คือมีขวดพลาสติก ขวดน้ำเกลือที่ไม่เปื้อนเลือดค่ะ ขยะอันตรายนะคะ ก็ได้แก่ถ่านไฟฉาย หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ ตลับหมึกพิมพ์ ภาชนะบรรจุสารเคมีต่างๆ เป็นต้นค่ะ ส่วนขยะเคมีบำบัดนะคะ ก็คือยาและภาชนะที่บรรจุภัณฑ์ยาเคมีบำบัด หรืออุปกรณ์และสิ่งของทุกชนิดที่ใช้กับผู้ป่วยที่ให้ยาเคมีบำบัดค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่ม I Infection Prevention and Control ในเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยา MDRO
พวกเราหวังว่าบุคลากรทุกท่านจะมีความรู้ความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ